สวัสดีครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิเหมือนเดิมครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเห็ดไม่โตนะครับ แล้วก็ขึ้นมาแล้วแย้มบานไวดอกดำนะครับ สาเหตุเกิดมาได้จากอะไรบ้าง อะไรคือสภาวะปัจจัยที่จะทำให้เห็ดของเราดอกไม่โตนะครับ แล้วก็ขึ้นมาแล้วดอกไม่เป็นสีขาว ดอกเป็นสีดำนะครับ หรือชะงักการโตนะครับ มันเกิดจากปัจจัยอะไรบ้าง เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในการเพาะเห็ดฟางเนี่ยนะครับ เราต้องคำนึงถึงเรื่องของวัสดุเพาะเป็นหลักก่อนนะ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่จะทำให้เห็ดของเรามันไม่โต มันจะเกิดจากปัจจัยเหล่านี้หรือเปล่า เราค่อยไปพิจารณาเป็นข้อๆไปนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ สาเหตุที่เห็ดไม่โต เกิดมาจากสภาพแวดล้อมไม่ได้ เรื่องของสภาพแวดล้อมที่มันไม่ได้ มันเกิดจากสภาวะของอะไรบ้างนะครับ ที่เราเห็นชัดๆเลยคือมีอากาศที่เย็นจัดเกินไปนะครับ ก็จะเจอได้ในหน้าหนาว นี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ ที่จะเจอได้เรื่องของวัสดุเพาะดีหรืออะไรดีก็ตาม แต่ว่าเห็ดไม่โตนะครับ จะเจอในหน้าหนาวเรื่องสภาพอากาศ ข้อที่สองเรื่องสภาพของวัสดุนะครับ วัสดุเพาะเป็นหัวใจสำคัญในการเพาะเห็ดอีกปัจจัยหนึ่งที่อาจะละเว้นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของวัสดุเพาะนะครับ หลายคนได้วัสดุเพาะใหม่ บางคนได้วัสดุเพาะเก่านะ บางคนก็บอกว่าเขาหมักมาให้แล้วพร้อมขึ้นชั้นเลยนะครับ ก็มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับอ่ะวัสดุเพาะเนี่ยนะเป็นปัจจัยหลักเหมือนที่ผมบอกนะครับ หลายคนเอาวัสดุที่พร้อมนะครับ มาขึ้นชั้นเพาะ มันก็อาจจะได้ดีบ้างไม่ดีบ้าง มันก็อาจจะเกิดจากสภาวะปัจจัยเกี่ยวกับสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยบ้าง เห็ดมาช้ามาไวบ้าง ก็เป็นปัจจัยเสริมไปนะครับ ทีนี้ สวัสดีครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิเหมือนเดิมครับ <coughs> วันนี้เดี๋ยวมาคลายข้อสงสัยข้อปัญหาที่หลายคนสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของเห็ดฟางนะครับ ที่บอกว่าทำไม เพาะมาแล้วเกิดมาแล้วเห็ดไม่ยอมโตนะครับ เห็ดชะงักการโตทำไมเห็ดดอกดำนะเห็ดดอกดำนะเห็ดดอกดำมันก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ คือดำเล็กแล้วบานดำเล็กบานนะครับ แล้วก็ดำใหญ่ดำดอกใหญ่นะครับนะทีนี้เดี๋ยวมันมีข้อแตกต่างอยู่ เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอาการใดขึ้นกับอดอกเห็ดของเราเนี่ยเราให้สังเกตดอกเห็ดนะครับ เขาจะบ่งบอกอาการของเขาแล้ว เราก็จะรู้สาเหตุของเขานะครับว่ามันมีลักษณะอะไรประกอบกันบ้างนะครับอ่ะมาอยู่กับหัวข้อวันนี้นะครับ คือเห็ดไม่โต เห็ดดอกดำนะครับ เห็ดดอกเล็กแล้วดำแล้วหัวแตกบานไวนะครับอ่ะข้อที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่อยากจะให้รู้ไว้เลยว่าปัจจัยเหล่านี้มันเกิดจากอะไรนะครับ ผมก็เลยทำมาเป็นเจ็ดข้อย่อยไว้ก่อนนะครับ ส่วนข้ออื่นๆนั้น เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีก แต่วันนี้เดี๋ยวถ้าทำมากไปเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ วันนี้เอาแค่เจ็ดข้อนี้ไปสังเกตอาการของเห็ดของเราที่อยู่ในโรงเรือนนะครับ ถ้าใครที่ประจบประสบพบเจอปัญหาเหล่านี้ มันจะตรงกับข้อไหนที่ผมเอ่ยหรือเปล่านะครับ อันดับแรกนะครับ เรื่องของสภาพอากาศที่ไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเห็ดนะครับ สภาพอากาศในที่นี้หมายถึงมีความเย็นจัด มีความร้อนจัดเกินไปนะครับ <coughs> โดยมากเนี่ยเห็ดไม่โตเนี่ยจะเจอในสภาพอากาศที่เย็นจัดยกตัวอย่างเช่นหน้าหนาวปีที่ผ่านมาที่หนาวมากนะครับ ที่หนาวถึงขนาด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ องศา ถึงวัสดุเพาะเราจะดีนะครับ เราใส่กากมันหรือวัสดุเพาะที่เป็นปาล์มหรือเป็นฝ้ายที่หนาเนี่ยนะครับ ก็ยังคุมยากทำให้เห็ดโตยาก เห็ดก็จะมีอาการดอกดำนะครับ เพราะว่าเห็ดที่เกิดอาการดอกดำเนี่ยสาเหตุเกิดมาจาก หนึ่ง ความเย็นนะครับทำให้เห็ดดอกดำนะครับ สอง ความชื้นเกินนะครับจำไว้สองอย่าง ถ้าเห็ดดอกดำมาจากสองปัจจัย หนึ่ง เย็นเย็นเกินนะครับ แล้วก็เย็นเป็นเวลานาน สอง วัสดุเพาะมีความชื้นเกินไป สาม ถูกลมนะครับจำไว้สามข้อแล้วกันนะครับอ่ะสภาพคือเย็น เย็นคือสภาพอากาศนะครับ เย็นอากาศนะ เป็นเวลานานสักหน่อยนะครับ ประมาณสอง ประมาณ สามสี่ วันขึ้นไป เป็นเวลานานนะครับ สอง ลมนะครับนะ หนึ่ง เย็นเพราะสภาพอากาศนะครับ สอง เป็นเพราะลม สาม เป็นเพราะวัสดุเพาะมีความชื้นเกินนะครับ ความชื้นเกินนะ ความชื้นเกินมันจะไปกระทบข้อที่หนึ่งก็คือ อ่า ทำให้ มีความเย็นในชั้นเพาะนะครับ มันก็เลยทำให้ดอกเห็ดดำนะครับ ก็จะเป็นสามข้อย่อย จริงๆข้อที่สามเนี่ยวัสดุเพราะมีความชื้นเกินเนี่ยมันก็จะไปสัมพันธ์กับข้อที่หนึ่ง แต่ผมแตกย่อยลงมาให้อีก เพราะว่าหลายคนยังไม่รู้ว่าคำว่าเย็นเนี่ยมันเย็นเกิดจากอะไรนะครับ มันมีเย็นทั้งเกิดจากสภาพอากาศ เย็นจากวัสดุเพาะนะครับ มันก็จะแยกย่อยได้ไปอีก แต่แบ่งเป็นสามข้อคือ หนึ่ง มีความเย็น อากาศ นะครับ ข้อสองก็คือเกิดจากลมที่พัดโดนดอกเห็ดของเรานั่นเองนะครับ เมื่อลมมา พัดโดนดอกเห็ดนานๆเนี่ยมันก็จะเกิดความคล้ำขึ้นได้นะครับ เวลาเราเปิดให้อากาศแล้วลืมปิดโรงเรือนสังเกต หัวเห็ดมันจะเริ่มดำขึ้นเรื่อยๆ ถ้าลืมปิดโรงเรือนแล้วมีลมมีความเย็นเข้าไปมากๆ เห็ดมันก็จะเริ่มดำ แต่ถ้าวัสดุเพาะใครมันมีความร้อนอยู่ปกติเมื่อเราปิดโรงเรือนเข้าไปนะครับ ดอกเห็ดเขาก็จะฟื้นกลับขาวขึ้นมาเหมือนเดิม นั่นคือเกิดจากสภาพแวดล้อมภายนอกนะครับ วัสดุเพาะเรายังดีอยู่นะครับ ก็จะมีอาการแบบนี้ แต่ถ้าปิดอากาศเข้าไปแล้ว เห็ดไม่ยอมไม่ยอมขาวนะครับ เห็ดยังดำอยู่นะครับ แสดงว่าวัสดุเพาะมันเริ่มเสื่อมหรือมีความชื้นในชั้นเพาะเกินนะครับ มันก็จะมาสัมพันธ์กับข้อที่สามนั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องของสภาพอากาศข้อที่หนึ่งใหญ่นะครับ ข้อที่สองคือกากมันมันหมดสภาพนะครับ กากมันที่ไม่เหมาะกับการเพาะเห็ดนะ หลายคนนะครับที่บอกว่าซื้อกากมันมาเป็นกากมันที่พร้อมเพาะเลยนะครับ เป็นกากมันที่หมักมาแล้วนำมาขึ้นชั้นเพาะนะครับ บางรอบก็ได้ บางรอบก็ไม่ได้ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เกิดจากหนึ่งแหละ ปัจจัยสภาพอากาศในช่วงนั้นที่คุณเพาะได้ อาจจะมีแดดออกนะครับ อาจจะมีอุณหภูมิข้างนอกช่วยเหลือ สภาพโรงเรือนยังดีอยู่นะครับ อ่า ไม่เจอสภาพอากาศเลวร้าย เห็ดเลยออกดีนะครับ แต่ถ้าคุณเอาวัสดุเพาะที่พร้อมที่เขาหมักมาให้ อีกสักรอบหนึ่ง ถ้าคุณมาเจออากาศฝนตก อากาศปิดแดดไม่ออก เป็นระยะเวลานาน ความร้อนในวัสดุเพาะของคุณมันก็จะดูถูกดูดออกไปจากวัสดุเพาะออกนอกโรงเรือนได้ไวนะครับ ทำให้เห็ดก็ติดเม็ดช้า ทำให้เห็ดของเราโตไม่ได้ หรือติดเม็ดดกแต่ไม่ยอมโตแล้วก็จะดอกดำนะครับ แบบนี้จะเป็นเห็ดเล็กแต่ไม่โตนะครับ มันจะพยายามจะโตอยู่มันรออากาศสักประมาณ สามสี่ วัน ถ้ามันไม่ได้ก็คือมันจะเริ่มแตกดอก ดอกเป็นกระด้าง ดอกเป็นหัวสมอง คือมีลักษณะยุบยุบบุบบุบบี้บี้ ดอกไม่เต็มไม่แน่น นั่นคือสภาพวัสดุเพาะของคุณมันไม่ไหวแล้วนั่นเองนะครับ ข้อที่สามคืออ่าความร้อนดีทุกอย่างดี แต่วัสดุเพาะของคุณอาหารไม่พอนะครับ เห็ดก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้เช่นกันนะครับอ่ามันก็จะเป็นลักษณะขึ้นมาแล้วแทงหัวแย้มเลย ในอาการนี้ก็จะมีเรื่องของการให้แสงร่วมด้วยในช่วงติดดอก หรือเจริญเติบโตของดอกแล้วแสงมากเกินไปทำให้เห็ดหัวยืด แล้วก็ไม่ตูมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ อ่าตอนนี้แดดออกนะครับ พอดีคิดได้มานั่งไลฟ์สายสักหน่อยหนึ่ง ขณะนี้ก็เวลาประมาณ เกือบหกโมงเช้านะแต่แต่แดดขึ้นแล้วนะครับก็ตีสักหกโมง ตอนนี้ก็ตีห้าห้าสิบแปดนาทีนะครับ ตะวันขึ้นไวมากเลยนะครับข้อที่สี่ก็อย่างที่บอกนะครับ ความร้อนในชั้นเพาะมีน้อยบวกกับอุณหภูมิในโรงเรือนและสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับข้อที่ห้า ในส่วนของการใส่วัสดุเพาะที่น้อยเกินไปนะครับวัสดุเพาะที่น้อยเกินไป มันก็จะมีปัญหาได้เรื่องของ อ่าเห็ดไม่ยอมโตกินอาหารได้ไม่เต็มที่นะครับหรือความร้อนหมดไวนะครับเห็ดก็ไม่โตได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมว่าการใส่วัสดุเพาะน้อยมันจะไม่ได้เห็ดมันก็ไม่ใช่นะครับมันก็ต้องไปพึ่งพาปัจจัยหลายๆอย่างทั้งปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกปัจจัยเสริมนะครับเรื่องของทุกอย่างนะครับเพราะว่าเรื่องของการเพาะเห็ดมันจะอาศัยเพียงแค่ข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ที่ผมยกตัวอย่างมานี้ก็คือเป็นเรื่องของอาการที่เป็นหลักนะครับแล้วเราก็ไปปรับใช้ไปสังเกตดูนะครับข้อที่หกก็คือเรื่องของผ้าใบโรงเรือนใครที่ใช้ผ้าใบสีฟ้านะครับใช้แรกๆเนี่ยการรักษาอุณหภูมิมันจะดีอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้อบไอน้ำนะครับเรายังไม่ได้อบโรงเรือนมากผ้าใบตัวที่เป็นเคลือบเนี่ยพลาสติกที่เคลือบเนี่ยมันยังมันยังมีสภาพที่ดีอยู่แต่พอผ่านไปสัก เจ็ดแปด เดือนนะครับมันจะเริ่มมีการคลายความร้อนที่ดีขึ้นนะครับอาจจะส่งผลให้เห็ดเกิดดีขึ้นเหมาะสมขึ้นแต่เห็ดจะ อ่าดกขึ้นอะไรขึ้นก็ว่าไปแต่ผ่านไปอีกสักหน่อยสักปีหนึ่งนะครับเรื่องการเก็บสภาพอากาศนะครับในโรงเรือนมันจะทำได้ยากเพราะผ้าใบมันเริ่มผุนะครับยิ่งไปเจอหน้าหนาวการรักษาอุณหภูมิในโรงเรือนยิ่งทำได้ยากนะครับถามว่าผ้าใบที่มันมีสภาพเสื่อมมันดีไหมในหน้าร้อนมันดีนะครับในหน้าฝนมันก็ใช้ได้ แต่ในหน้าหนาวนะครับมันก็ไม่ดีเลยนะครับเพราะว่ามันเก็บรักษาอุณหภูมิในโรงเรือนได้ยากนะครับอ่ะนะอันนี้ก็คือเรื่องของสภาพโรงเรือนนะครับลองไปปรับดูนะ ข้อที่เจ็ดนะครับมันก็จะอยู่ที่การ ใช้เชื้อเห็ดฟางนะครับใช้เชื้อเห็ดฟาง การต่อขยายเชื้อที่มากเกินไปนะครับ มันเลยขาดความแข็งแรงหรืออ่าสายพันธุ์นะครับตัวนั้นมันอ่อนแรงนะครับเมื่อต่อขยายไปมากเกินไปเนี่ยในกระบวนการทำเชื้อเนี่ยมันจะทำให้ มัน drop ความแข็งแรงในช่วงของการบ่มใยเส้นใยจะชอนชัยหาอาหารได้ ได้ไม่เต็มที่นะครับคือสภาวะการต้านโรคหรือการหาอาหารนะครับมันจะ ลดเปอร์เซ็นต์เรื่องของความแข็งแรงของเส้นใยลงนะครับก็เหมือนคนที่อ่อนแรงแล้วกินข้าวได้น้อยนะครับกับเชื้อเห็ดฟางที่ต่อ ต่อต้นต้นวุ้นนะครับอ่าต่อต้นต้นวุ้นแล้วก็แม่พันธุ์เนี่ยมันจะมีความแข็งแรงหรือมีมวลความแน่นของเส้นใย มากกว่าทำให้การเจริญเติบโตหรือการหาอาหารเนี่ยทำได้ดีกว่าอ่าตัวดอกเห็ดก็จะออกมาสวยกว่าต้านทานพวกเชื้อราที่จะมากวนชั้นเพาะเห็ดได้ดีกว่านั่นเองนะครับนี่ก็คือเรื่องของการเลือกใช้เชื้อเห็ดฟางก็ให้เลือกใช้จากเจ้าที่เราไว้ใจนะครับแล้วก็มั่นใจในคุณภาพของเขานั่นเองนะครับถ้าเราไม่มีเวลาทำเองหรืออะไรเองนะครับมันก็จะอยู่ใน กฎเกณฑ์ทั้งเจ็ดข้อนี้นะครับแต่เรื่องของเชื้อเห็ดฟางเนี่ยนะอ่าถ้าล็อตไหนมันมีปัญหามันต้องมีปัญหาทั้งหมดในล็อตเดียวกันที่ลูกค้าใช้ไปไม่ใช่ว่าเราใช้แล้วมีปัญหาอยู่เจ้าเดียวแต่เชื้อล็อตเดียวกันเจ้าอื่นได้ดอกใหญ่สวยทุกอย่างนี่ก็ข้อเจ็ดก็ตัดออกไปเลยนี่คือหลักการคิดนะครับข้อเจ็ดเรื่องสายพันธุ์ก็ตัดออกไปเลยเพราะว่าคนอื่นได้แต่เราไม่ได้ทีนี้พอเราไม่ได้ในส่วนนี้นะครับให้เราไปโฟกัสที่วัสดุเพาะถ้าวัสดุเพาะเรามันดีนะครับเราก็ไปโฟกัสที่เรื่องของการหมักวัสดุเพาะถ้าการหมักวัสดุเพาะของเรามันดีเราก็ไปดูเรื่องปริมาณการใส่วัสดุเพาะว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าถ้าการใส่วัสดุเพาะดีเราไปมองที่อากาศนะครับถ้าอากาศมัน มันดีก็ไปดูเรื่องโรงเรือนค่อยๆไล่ไปทีละข้อนะครับในเรื่องของการแก้ไขในเรื่องของการ หาสาเหตุปัญหาแต่ละอย่างในการเพาะเห็ดนะครับ โดยปกติเนี่ยเรื่องของเชื้อเห็ดฟางเนี่ยจะอยู่ท้ายเลยแต่พอเจอปัญหาจะโดนยกมาเป็นข้อแรกว่าเกิดจากเชื้อนะครับแต่จริงแล้วเราต้องไล่มาเป็นสเต็ปตั้งแต่สภาพอากาศนะครับ วัสดุเพาะที่นำมาเพาะนะครับการหมักการอะไรทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะครับอาหารในชั้นเพาะที่เพียงพอหรือมากเกินไปนะครับข้อสี่เรื่องความร้อนในชั้นเพาะอุณหภูมิโรงเรือนสภาพอากาศทุกอย่างมารวมกันนะครับก็ข้อห้าการใส่วัสดุเพาะน้อยเกินไปหรือเปล่าข้อหกสภาพโรงเรือนเป็นอย่างไรนะครับข้อเจ็ดค่อยมาดูเรื่องเชื้อเห็ดฟางนะครับว่า อ่ะในล็อตเดียวกันถามเพื่อนซิมีปัญหาแบบนี้ไหมเฮ้ยเพาะเห็ดออกมาแล้ว ได้เห็ดดอกโตหรือเปล่าเชื้อที่เอามาด้วยกันเห็ดออกเป็นอย่างไรต้องหาข้อมูลตรงนี้นะครับแต่ถ้ามันมีปัญหาคือออกมาแล้วเป็นเหมือนกันทุกเจ้านะครับอ่าโดยต่างวัสดุเพาะคนละที่กันนะครับ มันอาจจะเกิดจากเชื้อเห็ดฟางอันนี้ก็ค่อยว่าในส่วนของเชื้อเห็ดนะครับในกระบวนการ ความคิดนะครับเรียบเรียบเรียงข้อมูลการวิเคราะห์หาสาเหตุมันต้องไล่มาเป็นสเต็ปแบบนี้แล้วเราจะเจอปัญหาที่แท้จริงในการเพาะเห็ดแต่ละรอบแต่ละอย่างที่เราเจอนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงฝากไว้เท่านี้กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิเดี๋ยวพรุ่งนี้มีสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวมาพูดให้ฟังอีกนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางฟาร์มของเราที่จะมาอัปเดตสาระดีๆให้ฟัง แทบทุกวันนะครับก็สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ